สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำแอปพลิเคชัน ไทยเดลี่ นะครับ แอปพลิเคชัน ไทยเดลี่ นะครับแอปพลิเคชันนี้นะครับเป็นแอปที่ เราสามารถที่จะติดตามข่าวสารบ้านเมืองดูคลิปวิดีโอนะครับนะอ่านข่าว อัปเดตข่าวปัจจุบันนะครับนะปกติเราอ่านข่าวติดตามข่าวนะครับเราก็ ไม่ได้ เราก็ได้สาระจากข่าวนะครับแต่ก็ไม่มี ข้อดีส่วนอื่นนะแต่ในที่นี้นะครับแอปนี้ก็มีการเพิ่มฟังก์ชันในเรื่องของการอ่านข่าวแล้วมีรายได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ อันดับแรกก็ไปโหลดแอปพลิเคชันก่อนนะครับนะใน Play Store สำหรับ โทรศัพท์ที่ใช้ระบบ Android นะครับส่วน Apple iPhone นะครับก็ App Store นะในที่นี้โทรศัพท์ของผมเป็น Android นะครับก็จะใช้ Play Store นะครับผมก็จะเข้าไป ดาวน์โหลดนะครับแอป ไทยเดลี่ ก็พิมพ์คำค้นนะครับ พิมพ์ภาษาไทยไปเลยก็ได้ครับ นะไทยเดลี่นะครับ ค้นหา อ่านะครับเราก็สามารถที่จะกดติดตั้งนะครับของผมก็ ดาวน์โหลดติดตั้งแล้วนะครับก็จะให้กดเปิดนะครับเพราะฉะนั้นของใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดนะครับก็กดติดตั้งเลยนะครับนะเราก็จะได้ แอปพลิเคชันมานะครับ ก็จะได้แอปพลิเคชันมา แบบนี้นะครับ เมื่อได้แอปพลิเคชันมาแล้วนะครับก็กดเข้าไปนะครับครั้งแรกก็อาจจะมีการให้ ผูกบัญชีนะครับการเชื่อมต่อเข้าสู่ระบบนะครับก็ทำตามขั้นตอน ที่เขา ให้กรอกไปนะครับเมื่อเข้ามาได้แล้วนะครับเราก็จะมาเจอหน้าตา ของ แอปแบบนี้นะครับก็จะมีเรื่องของเหรียญ นะตอนนี้ของผมก็ทดลองใช้มาแล้วระยะหนึ่งนะครับ ก็มีเหรียญเก็บสะสมอยู่ สองพันหกร้อย แปดสิบเก้า เหรียญนะครับนะมีการสรุปรายได้วันนี้ รายได้รวมนะครับหน้าการอ่านในวันนี้นะครับแล้วก็มีเมนูฟังก์ชันเยอะแยะเลยครับ นะการแลกเงินนะครับนะรายได้เป็นอย่างไร การแลกเงินนะครับมีสองระบบนะครับก็คือโอนเงินผ่านพร้อมเพย์เข้าบัญชีธนาคารนะครับ หรือจะโอนเงินผ่านระบบออนไลน์นะครับผ่านบัญชี PayPal นะครับ นะถ้าบัญชี PayPal นะครับจะต้องมี ขั้นต่ำอยู่ที่สิบหกดอลลาร์นะครับนะต้องเก็บให้ได้ ห้าแสน เหรียญนะครับจึงจะสามารถ ถอนได้นะครับใน สิบหก ดอลลาร์เข้าบัญชีออนไลน์ก็คือบัญชี PayPal ส่วนพร้อมเพย์นะครับก็เพียงแค่ หนึ่งหมื่น เหรียญเท่านั้นนะครับแล้วก็จะได้เงิน สิบ บาทนะครับนะเรายิ่งอ่านเยอะเราก็จะได้มีรายได้เยอะแล้วก็มี การ เล่นเกมดูวิดีโอนะครับอีกหลายเมนูการเชิญเพื่อนก็มีเหรียญให้เราเก็บสะสมหลากหลายช่องทางนะครับนะก็ เข้ามาใช้งานกันดูนะครับนะอันนี้ผมก็มาแนะนำนะครับตอนนี้ของผมยัง เบิก ถอน ยืนยันการแลกรับไม่ได้นะครับเพราะของผมยังมีแค่ สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า เหรียญนะเดี๋ยวครบ หนึ่งหมื่น เหรียญเมื่อไรผมจะมารีวิว การถอนเงินนะครับให้ ทุกท่านได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็กดติดตามไว้นะครับนะแล้วเดี๋ยวครบเมื่อไรผมก็จะมา รีวิวการถอนให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูวิธีการใช้งานนิดนึงครับเวลาเราอ่านข่าวนะครับ เเราก็สามารถที่จะเข้าไปดูในแถบด้านล่างนะครับ นะด้านล่างตอนนี้อยู่ที่หน้าบัญชีนะด้านล่างสุดขวามือบัญชี ก็มีภารกิจนะครับนะเราสามารถทำภารกิจในแต่ละวันเพื่อรับเหรียญ นะอันนี้เมื่อกี้ผมอ่านบทความไปนะครับก็รับ อ๋อยินดีด้วยสองร้อยเหรียญวันนี้ผมได้มาสองร้อยเหรียญแล้วก็มีภารกิจต่างๆให้ทำในแต่ละวันนะครับก็เข้าไปทำงานรายวัน ผมกดรับก่อนนะยังไม่ได้เข้ามารับเลยนะครับ ทำภารกิจไปแล้ว อืมนะครับอันนี้ภารกิจก็ทำได้เป็นรายวันขึ้น สามพัน กว่าแล้วก็ของผม วิดีโอนะครับก็สามารถเข้ามาดูวิดีโอที่เป็นข่าวเป็นการละครได้นะครับ แล้วก็ ที่ข่าวนะครับ ข่าวเราก็สามารถจะเข้ามา อ่านข่าวนะแล้วมีรายได้อย่างไรมาดูกันนะครับ สมมติผมเข้าไปอ่านข่าว รถ ข่าวข่าวอะไรดี อ่าเอาวันนี้ช่วงปีใหม่นะครับวันแรกอุบัติเหตุปีใหม่ตายสี่สิบสามราย เสียชีวิตสูงสุดห้าจังหวัดผมผมเข้าไปอ่านข่าวนี้ครับกดเข้าไปปุ๊บ อ่าเราจะเห็นว่าด้านขวามือนี่ครับ นะมีวงกลมนี้แล้วก็มีแถบสีม่วงขยับอยู่นะครับถ้าขยับครบรอบเมื่อไหร่นั่นคือเราได้รับเหรียญแล้วครับ ถ้าเราหยุดการอ่านไม่มีการเคลื่อนไหวในหน้านะครับ แถบสีม่วงก็จะหยุดเดินนะครับนะถ้าเราเลื่อนขยับอ่าน เห็นไหมครับแถบสีม่วงก็จะเดินนะครับครบวงเมื่อไหร่กดรับเหรียญได้ทันทีนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมลองให้ครบเดี๋ยวผมกดดูนะครับ เราก็อ่านไปนะครับนะดูข่าวติดตามข่าวผ่านทางแอป ครบวงแล้วครบนะครับเต็มวงแล้วก็กดรับเหรียญได้ทันทียิ่งเราอ่านนานนะครับเราก็จะยิ่งมีรายได้เพิ่มนะยิ่งมีการให้เหรียญเพิ่มนะครับอันนี้ผมอ่านพอ ครบรอบผมกดเลยนะก็จะได้มาสามสิบเหรียญแล้วเห็นไหมครับนะก็ยินดีด้วยสามสิบเหรียญคุณได้รับสามสิบเหรียญนะ พอเรากดออก อ่าเห็นไหม ก็วงกลมสีม่วงก็จะเริ่มเดินใหม่ครับ ก็อ่านไปเรื่อยเต็มวงก็กดเข้าไปรับหรือ อ่านไปนานๆให้จบข่าวแล้วก็เข้าไปกดรับสักครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นการสร้างรายได้นะครับจากที่เราเคยติดตามข่าวอ่านข่าว นะไม่ได้มีรายได้ไม่ได้มีอะไรที่ได้รับกลับมานะครับวันนี้เรามาอ่านข่าวแล้วมีรายได้กลับมาให้เราด้วยนะครับ ครับก็สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ ยังมี อีก หลายๆอย่างนะครับที่สร้างรายได้ให้กับเรา อย่างเช่น ข่าวนะครับที่เมนูข้างบนนะครับก็จะมีข่าวที่แนะนำ นะครับสังคม การเมืองนะครับบันเทิงก็จะแยก เป็นประเภทให้เรานะครับข่าวต่างประเทศกีฬาเศรษฐกิจสุขภาพนะครับก็สามารถที่จะเข้ามา เลือกอ่านได้นะครับ แล้วก็มีกิจกรรมให้เล่นนะครับอย่างเช่นวงล้อ นำโชคนะก็กดเข้าไปอันนี้ผมกดไปแล้วถ้าจะลุ้นอีกที ก็กดดูวิดีโอก่อนเพื่อรับการหมุนฟรีอะไรแบบนี้นะครับ นะแล้วก็ มีเมนู ของขวัญเกมนะครับจากรางวัล ของขวัญ กดเข้าไปในของขวัญก็จะมีการ มีเกมนะครับให้เรา เล่นรายวันมีการจับรางวัลชิ้นใหญ่ช่วงปีใหม่ นะ กดเข้าไปที่เกมนะครับ ก็จะมีเกมให้เราเล่นนะครับ กดเข้าไปเล่นเกม นะก็จะมีรายได้นะครับเล่นเกมก็มีรายได้อ่านข่าวก็มีรายได้ดูวิดีโอก็มีรายได้นะครับมีเกมให้เลือกเยอะแยะเลยครับ นะอ้าว เชิญเพื่อนมาดูที่เชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลนะครับ สีส้มตรงนี้ เขาบอกว่าชวนเพื่อนรับรางวัลใหญ่รางวัลสูงสุด ห้าพัน บาท นะครับก็จะมีรหัสเชิญนะ ใครที่กดเข้ามาแล้วก็กรอกรหัสเชิญของผมก็ได้นะครับ เอส เอส หก อาร์ เอ็ม เอช นะ เขาก็มีรายละเอียดนะครับว่า ชวนคนแรกได้กี่บาทคนที่สองถึงสามได้เท่าไหร่ นะแล้วรวมได้กี่บาทก็ เยอะอยู่นะครับก็ได้มีรายได้ในส่วนนี้ การเพิ่มอัตราการเชิญเคล็ดลับนะก็มีรายละเอียดนะครับเป็นตรงนี้นะครับ ในที่นี้นะครับนะเราก็สามารถจะคลิกเข้าไปดูรายละเอียด นะครับการเชิญนะเราเชิญมาแล้วกี่คน กฎกติกาเป็นอย่างไรเข้ามาอ่านนะครับนะเพื่อสร้างรายได้นะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แนะนำไว้เท่านี้ก่อนนะครับนะครบยอดเมื่อไรนะครับผมจะมารีวิวการถอนเงินให้ทุกคนได้เห็นกันอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ